เพื่อนๆ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ค่ำคืนของวันที่ยี่สิบย่างเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่าสวัสดีครับเพื่อน เจอกันกับพานโทนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็ พาเพื่อนๆไปขุดเห็ด <laughs> เจอหมูสวยๆไว้เยอะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย ถ่ายแต่เฉพาะเอ่อ ไม่ไม่ได้ถ่ายตอนขุดอะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะถ่ายตอนขุดให้เพื่อนๆดูนะครับ จะมีไม่ขุดสักหมูหนึ่ง เป็นการยั่วน้ำลายเพื่อนๆครับ <laughs> เรื่องยั่วนี่ขอให้ยกให้ผ่านโทนนะครับ <laughs> ไปครับ อ่านี่นะครับ เห็นเห็ดไหมครับ นี่เห็ดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ หุบยาเท่านะครับ ใครไม่มาแล้วจะเสียใจดู โอ้โหดูครับ ดูนะครับ ไม่รู้หลามขึ้นไปข้างบนมั้งเปล่านี่ดูนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ไปนู่นนะครับหลามไปนู่น โอ้โหครับ ยอดครับ นี่ครับ อืม สุดยอดนะครับ นี่ครับ โอ้ ใครไม่มาแล้วจะเสียใจนะครับป่ามุดนะครับ อืม
ดันครับสายดันครับ
สายดันนะครับ โดยพานโทนกับพานเอสสองคน
สองดอก
นี่นะครับแบบแบบนี้นะ อืม ยอดครับสุดยอด เพื่อนๆเราเจออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนะครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ อืมหมูไม่เยอะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้พานเอ็ดขุด เฮ้อ เอางั้น โอ้ อุ้ย อุ้ยแบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ดูนิ้วโป้งผมนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โห โอ้ย นี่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  นี่นี่นี่โหแบบแบบนี้เลยครับโอ้โห โอ้โห
เห็ดหลงเลย
โอ้โห นี่นะครับเห็ดเห็ดใหญ่นะครับเห็ดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่หมูนะครับ พรานโทนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักตีหนึ่ง
เที่ยงคืน เที่ยงคืน
อ่าเที่ยงคืนกับตีหนึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับ ขุดไปมั่งแล้วนะครับนู่นพรานเอสอยู่ข้างบนครับ
ยี่ฮิว
เต็มสองกระสอบแล้วนะครับ เต็มสองกระสอบปุ๋ยแล้วนะครับกระสอบที่สามกำลังจะเริ่มใส่นะครับ อ่า ไม่มาแล้วจะเสียใจ เออนี่นะครับ นี่นะครับ อ่า เห็ดสนามกอล์ฟเลยขี้โลก
<laughs> มันไส้จิ๊ก
นะครับ ให้ผ่านเอสขุดนะครับ
ลากไม้
นี่นะครับ ดู ดูก็แล้วกัน
เบ้งเลย
โอ้ สุดยอดนะครับอ่า
นี่
หนึ่งดอกครับผ่านไปไหวมันโกหก ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ อืม ครับดอกที่สองกำลังขึ้นมาแล้วครับรากไม้มันเยอะนะครับ
ลากไม้
รากไม้ล้วนๆเลยอะ
ทั้งหินทั้งรากไม้เลย
ทั้งหินทั้งรากไม้โอ้โหสุดยอดครับ
แต่ก็เอาขึ้นมาได้นะครับ
อืม โอเคครับ สองดอกผ่านไป
นี่ ดู
สวยๆเลยนะครับ
นิ้วโป้งมือเลยนะครับ
นี่นะครับเห็ดใหญ่
พี่ย่นนะครับนี่ย่นนิด
ยังยังไม่ถึงกับย่นดีเท่าไหร่
ๆ นี่ออมรากไม้เลย ก้านใหญ่ก้านยาวนะครับ
ขุดตรงนู้นหักหมดโอ้โห
นี่มีซ่อนมีซ่อน
ซ่อนซ่อนซ่อน
นี่
เก็บให้หมด
นี่ โอ้ยแบนเลย
ซ่อนอยู่นั่นดอกนึง
สองดอก จิ๋วแจ๋ว
สวยๆเลยนะครับ
โอ้โห
ดูนะครับดูนะครับ เน่าหรือเปล่า
อืม นี่ โอ้โหยาวดิแท้
สุดยอดครับ ก็ขอถ่ายให้เพื่อนๆดูสักคลิปหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ <laughs>
<laughs>
สู้ต่อไปครับพรานเอส
ไม่ท้อครับคืนนี้
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลครับ
ยาวไกลครับ
เอ๊ะ ผึ้งมาตอมหัวเว้ย
ใช่ไหม
มิมมิม
อ๋อ แง่เดี๋ยวตามหาผึ้งอีกแหละ
อืม
หาผึ้งเจอเห็ด
ไว้ใจไม่ได้เลยโอ้ย
ผ่านผึ้งชอบผึ้ง เจอเห็ดก็เอานะครับ
นี่ถ้าเจอหลังใหญ่นี่พะวิ่งไปเอาถอยที่รถเลยนะน่ะ
วิ่ง
อืมรถจอดอยู่แค่นี้เอง
ใกล้ๆ ยาวใหญ่ นี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ยอดนะครับ หมูนี้ ข้างบนนี่เปิงนะครับ นี่ครับ อืม
เก็บฝังดินไว้
หิน
หิน <laughs> เจอหินลื่นเลย
แทบยอม แล้วมันก็หักจนได้ มันก็ต้องมีมั่งละครับ
กรอบมากเลยครับผม
อืม
เปาะแปะเปาะแปะเลยเห็ด เห็ดดินเหนียวนะครับ นี่ ประณีตให้ได้ที่สุด
ครับ ปณีต
นี่ครับเขาจริงๆยาวเลยครับเนี่ย โอ้โห ขาทิ้งนะครับ
ขาเราไม่เอานะครับ ขาตะตุมเราไม่เอา หัวตะปูอะเราไม่เอา <laughs> ใครจะเอาก็เอาไปผมเห็นเขาขายกันลืมลืม แต่ผมไม่ขายนะครับแบบนั้น หัวตะปูผมไม่ขายดูดอกนี้ฟ้า งามใจโอ้โหรากไม้
<laughs>
<laughs> จะเผาเอ่อดอกอื่นหักด้วยโอ้จมดินนั่นอันนึงนะ
เห็ดหัก อืม
ดูนะครับ ใหญ่จัดเลย หมูนี้นี่ขึ้นเรียงเลยนะครับ
นี่นี่อยู่ใต้ดินนะครับดู
เขาบอกว่ามันออกซี่โซนล่าง แต่ทุกวันว่าไอ้ไอ้เมฆว่า
มันได้มือมือเดียวเลยไอ้ซีกโซนหลังนะผมไม่เห็นแปลงมาแล้วอยู่ตรงหัวเข่าลูกหินนั่นนะ
เออ ไว้ค่อยไปดู ขากลับไปก่อน
โอ้เห็ดขึ้นทั้งนั้นเลยเวลาเนี้ยนะ
เออ
นั่นแหละริมห้วยขึ้นไปถึงนรกนั่นแหละ
แล้วเมื่อกี้ผมไปได้มูตรงไหน
ไอ้ตรงไผ่เนี่ยนะ ไผ่ที่ว่าจะถึงลงไปแล้วก็ไปเจอต้นไทรน่ะ
อืม
เลยมาหน่อย
เอาละครับคุยกันรู้เฉพาะกันนะครับ <laughs>
<laughs>
เอ่อขอไม่บอกสถานที่นะครับ ขอไม่บอกสถานที่เพราะว่าผมแห้วมาหลายงวดแล้ว บอกสถานที่เนี่ย งวดนี้ผมไม่ขอไม่บอกนะครับสถานที่อ่ะ
อืม โอ้หัก
ลากไม้ทั้งนั้นนะครับเนี่ย
ถ้าไม่ได้ เสียมขุดเห็ดนี่ไม่ไหวเลยนะครับ อืม มีเครื่องทุ่นแรง
พวกรวยกับลูกนู้นก็เปล่าก็ไม่รู้นะ หมาเห่าๆอยู่นะ
เราก็เอารวยลูกนี้
ก็ไม่แน่นะ
แค่นี้เราก็รวยแล้วเก็บทุก
ยังไม่เคยได้ยี่สิบโลเขาสักที ฝ่าวมาหลายรอบแล้ว
ไม่ค่อยทัน
อืม รอบนี้ก็ขอยั่วๆไปก่อนครับ
ลากไม้ ลากไม้รัด อืม ของขึ้นมาได้
ครับเป็นเห็ดภูเขานะครับเห็ดภูเขา เห็ดโคนนะครับหากันบนเขา ครับสองดอกคู่เลย เหลืออีกดอกหนึ่ง น่าจะหมดแล้วมั้ง
ขึ้นยอดไหม
นะ
ขึ้นยอดไหม
ก็ดันไปเรื่อยนะครับ ดันไปเรื่อยแล้วก็
พันลง
เดี๋ยวพันลงไปข้างนู้น มันไม่มีทางนะครับ อยากหมาต้องลุยเอา
หาที่เสียบแล้วไม่ได้ เก็บทุกรายละเอียด
โอ้โหลากไม้ โอ้โหเล่น ลากไม้ด้วยก้อนหินด้วยครับน่าจะหักแล้วครับตอกนี้ เปอร์เซ็นต์หักเยอะมากเลย
กรอบเลยครับ
ว่าแล้ว
ได้เท่านี้
เออ เออ ครับก็เป็นเสร็จอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ กบให้ดีกบให้ดี
หนามเข้ารองเท้า
เอ๊ะโอ้ย ไปครับคราวนี้เราก็จะเอาเห็ดใส่ถุงนะครับ ตรงนี้กองหนึ่งนะครับ ตรงนี้กองหนึ่ง อยู่ข้างบนนู่นอีกกองหนึ่งครับ อยู่ในถุงนั่นอีก ก็เดี๋ยวไปชมมันคลิปต่อไปไอ้ หมูต่อไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะดันขึ้นยอดเขานู่นน่ะขึ้นไปตรงนู้นเป็นยอดเขา อยากไปต้องดันเอานะครับ ทางเอามุดตัวแทรกตัวเอา ทำทุกวิธีทางครับ เพื่อให้ได้เห็ดมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พรานโทนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อไป นี่นะครับกลับมาถึงบ้านแล้ว ช่างได้ <coughs> เห็ดเห็ดตูมนะครับ เห็ดตูม หกโลเจ็ด หกโลเจ็ด ตูมล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเทให้ดู นะครับ ต้องรีบเอาออกถุงนะครับเพราะว่ามันจะร้อน ตูมนะครับนี่นะครับ ถุงสุดท้ายครับ นี่นะครับ อืม ตูมมั่งบานมั่งออกผอมมั่งครับหลายไซส์ นี่นะครับ ไซส์บิ๊กเอฟ ก็ จะมีเห็ดบานอยู่สองถุงครับ เห็ดบานก็โลแปดขีด โลแปดขีดนะครับเห็ดบาน ก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ นี่ตะกร้าผ้านะครับ ตะกร้าผ้า ตะกร้าผ้าใบใหญ่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย ขอบคุณมากครับ